มาอีกแล้วจ้าวันนี้ลูกค้าติดฟิล์มแบบใสมาแล้วก็ติดแบบไม่รอบตัวเครื่องด้วย ตอนที่เราเช็ดทำความสะอาดเนี่ยเราก็เหลือบไปเห็นว่าข้างๆเครื่องของลูกค้าเนี่ยเขาจะมีรอยเล็กๆเต็มขอบเครื่องเลย อันนี้จะเป็นผลของการไม่ติดฟิล์มรอบตัวเครื่องนะ ก็อาจจะทำให้เคสกัดขอบได้ อันนี้ก็จะเป็นฟิล์มไฮโดรเจลจากทางร้านนะคะ เราก็จะติดให้ลูกค้าแบบรอบตัวเครื่องไปเลย แล้วก็ตัวฟิล์มไฮโดรเจลนะคะเขาจะช่วยป้องกันเคสกัดขอบ ป้องกันตัวเครื่องเป็นรอย ใครสนใจที่จะมาติดที่หน้าร้านนะคะ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ ร้านเราก็จะอยู่ขอนแก่นติดกับห้างแฟรี่ ตรงข้ามร้านทองแม่ทองพูนเลย เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบ โมงถึง หนึ่ง ทุ่ม ลูกค้าสามารถเข้ามาติดฟิล์มแล้วก็ใช้บริการกับที่ร้านเราได้นะ หรือลูกค้าสนใจสั่งซื้อไปติดเองที่บ้านก็สามารถทักสั่งซื้อกับทางเราได้ เราก็จะจัดส่งให้เป็นเซตเลย ก็จะมีตัวฟิล์มไฮโดรเจล แถมชุดทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นผ้าเปียกผ้าแห้งสติกเกอร์ไว้แถบฝุ่นแล้วก็แผ่นรีดให้ด้วยเด้อ นี่นะคะ ทุกคนพอเราติดฟิล์มเสร็จแล้วก็ให้นำเข้าเครื่อง buff ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ตัวฟิล์มเซตตัวได้เร็วขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีเครื่อง buff ก็ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงฟิล์มก็จะเซตตัวเองได้ นี่เลยติดเสร็จแล้วเครื่องเนียนสวยมากๆ ติดฟิล์มไฮโดรเจลด้านหลังแล้วหายกังวลว่าตัวเครื่องจะเป็นรอยได้เลยสำหรับใครนะคะที่สนใจสั่งซื้อหรือมาที่หน้าร้านก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ